สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องแว่นมานอกสถานที่อีกแล้วนะคะ ก็คือมาซื้อกุ้งเผานั่นเอง และในนี้คือเขาเลี้ยงกุ้งจริงๆนะคะ เขาก็จะเอากุ้งจากตรงบ่อตรงนี้แหละ แล้วก็ไปทำอาหารให้เรากิน เขาจะมีเมนูเยอะแยะมากมายมากที่เกี่ยวกับกุ้ง แต่วันนี้เราจะมาซื้อแค่กุ้งเผานะคะ นี่เขาก็จะมีอย่างนี้เลย เห็นไหม รู้สึกว่ามันจะดีมากเลยนะ ถ้าเราได้กินกุ้งเผาในบรรยากาศที่มันเป็นแบบธรรมชาติแบบเนี้ย ใช่ไหม ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะ ร้านเขาชื่อว่าสวนอาหารลุงอ้วนบ้านเฮานะคะ นี่มีเบอร์โทรติดต่อให้เรียบร้อยนะคะ เห็นไหม นี่ไง เขาจะแบบเป็นแบบให้เรากินท่ามกลางธรรมชาติอย่างเงี้ย มันดีมากเลยนะ เออ แต่ว่าส่วนที่อยู่ในร้านก็มีนะ ให้เรานั่งกินในร้านได้ ถ้าเราไม่อยากแบบไปนั่งตรงนู้นอะไรอย่างงี้เนาะ นี่เราสั่งแล้วเรียบร้อยเราก็นั่งรอนะคะ นั่งรอบนไป
โอ้โห จ้ามาก จ้ามากๆเลยนะคะ มาที่ร้าน มากับใครฮะ มากับแม่
แล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่าน้องแว่นเนี่ยมาซื้อกลับบ้านนะคะ ไม่ได้กินที่ร้านนะ อันนี้ก็คือเป็นห้องที่เราจะมีเครื่องเสียงเอาไว้ร้องเพลงหรือเปิดเพลงฟังได้ แต่ว่าเราก็จะต้องเอาโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์อะไรเงี้ยเชื่อมเอาเองนะคะ ระหว่างรอก็คอแห้งนะคะ จิบน้ำนิดนึง
ที่เปิดให้ดู
แม่ได้หรือยัง โอ้ยเปิดแล้ว
เปิด เปิดดิเปิดฝาดิ
นี่ไง นี่ใช่ไหม
เชื่อ
โอ้ย โอ
นี่เยอะเลย
้ โอ้ โอ้โห
หนึ่งกิโล
เป็นฝ้าเลย ตัวใหญ่มาก
ร้อน
มาก ดูดูเทียบ เท่ามือเลย
ๆกุ้งบ้านพ่อพ่อ
มันเจ้าก้อนะคะ บรรยากาศดีมาก
โอเค ในเมื่อเราได้สินค้าของเราแล้วเรียบร้อย เราก็จะต้องกลับบ้านนะทุกคน แต่ถนนมันค่อนข้างขรุขระอะ กล้องมันก็จะสั่นๆอย่างนี้นะอันนี้คือข้าวนาปังนะคะทุกคน ก็คือข้าวนอกฤดูเนาะ ข้าวนาปีก็คือข้าวตามฤดูกาล แต่ข้าวนาปังก็คือข้าวนอกฤดูกาลนะคะทุกคน แล้วดูเหมือนว่าแถบโซนนี้เขาจะทำข้าวนาปังกันหลายคนแล้วเหมือนกัน ใช่เนี่ย อันนี้ก็หว่านไปเหมือนกัน นี่แล้วอันนี้คือสวยมาก ก็เลยถ่ายมาฝาก เป็นแม่น้ำชี ใช่เนี่ยแม่น้ำชีตอนเดินพระอาทิตย์ก็คือสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะว่าระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยคือมีอะไรบ้างเนาะ
ชูว้าว ว้าว ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก โอเค โอเค นี่ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอเค เอาไหม เดี๋ยวแกะกินเองไหม โอเค อ่ะกินเอง เราจะกินมันกัน โอ้ ใหญ่มากฟัง โอ้ โอเคแกะมาทางนี้ โอ้ my god อือ เราจะเอาอันนี้ออกนะถุงมัน อันนี้ถุงกระเพาะมันเอาออก
วันนี้พูดถึงอะไร
อืม มันมีความแบบ ความมัน นี่คือมันนะ มันกุ้ง อืม โอ้โหมันเยอะมาก คือมันกุ้งมันเยอะมากเลยอะเร็ว ดูดิ อืม ยอด อือหือ แบบ ยอดมาก อืม อืม นี่คือแกะแล้วก็ยังใหญ่เลย อืม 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 อร่อยมาก เด้งมาก อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยไหม อร่อยไหม โอเคอร่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย